สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องสีดอโพเงินเลยนะครับแม่แม่ มาแล้วน้องโพมาถึงที่พักนะครับผม วันนี้มีข่าวร้ายนะครับแม่แม่ ข่าวร้ายที่เราเข้าไปขายของในหมู่บ้านนะครับแม่แม่ เราก็ไม่ได้มาดูรถนะครับแม่แม่ ถูกขโมยโซ่นะครับผม ทั้งชุดเลยทั้งโซ่ใหญ่โซ่เล็กนะครับแม่แม่ ไม่รู้ คนยังไงนะครับเนาะ ของก็อยู่บนบนรถนะครับแม่แม่ครับผม ไม่รู้วันนี้เราก็จะเอาอะไรผูกก่อนนะครับผม เพราะว่าโทรไปหา หัวหน้าไกเวียนนะครับผม ท่านบอกให้ไปเอาโซ่กับท่านอยู่อำเภอแก่งคอนะครับผม ดูครับโอ้ยขโมยทำกันได้ด้วยนะครับผม ลักถึง โซ่ช้างเรานะครับแม่แม่โซ่ที่เราผูกทั้ง ทุกวันนะครับ ทั้งปอกและอะไรด้วย เดี๋ยวผมก็ เข้าไปตามในหมู่บ้านก่อนนะครับแม่แม่ว่า มีใครเห็นบ้างนะครับผม โซ่เส้นยาวเส้นใหญ่ด้วยนะครับผม ดูน้องโพก็เล่นน้ำนะครับแม่แม่ นี่ครับผม ขโมยลัก โซ่ช้างนะครับแม่แม่ครับผมโอ้โหตั้งแต่เกิดมากำลังเคยเห็นนะครับแม่แม่ กำลังเคยเห็นนะครับผม ไม่มีที่ผูกก็เหลือโซ่เส้นเล็กๆนะครับผมที่เอามาผูกน้องบนรถนะครับผม ดูครับ นี่น้องเบียร์ครับผม
สวัสดีครับ
โซ่หายไปไหนน้องเบียร์
โอ้ไม่ทราบเลยครับแม่
ถูกลักเนาะครับเนาะ
ครับแล้วก็ไม่คิดไม่ฝันนะครับ ว่าจะเกิดแบบนี้นะครับ
โอ้ตั้งแต่คนเอกออกทัวร์มาตั้งแต่เด็กจนใหญ่นะครับไม่เจอ อย่างนี้นะครับแม่แม่ดูครับ เหลือเส้นสุดท้ายเส้นเล็กๆนะครับผม
ไม่เป็นไร เฮ้ย
ดูครับ จะผูกยังไงครับ ก็จะเอาโซ่เอา เชือกขาวผูกก่อนนะครับแม่แม่
ตัวตัวเองมึงนะ
วันนี้สงสัยจะนอนเฝ้ากันทั้งวันนะครับเพราะว่าไม่เหลือโซ่สักเส้นเลยนะครับผม
บ้านไหนวะ บ้าน บ้านเหนียวขึ้นมันเห็นป่าวะ
นี่ครับ น้องโผของเรานะครับผมสงสัยได้ผูก โซ่เส้นนี้ไปก่อนนะครับผม ตัวยูก็เอาไปหมดเลยนะครับแม่แม่ ดีนะไม่เอาถังแก๊สไปด้วยนะครับผมเพราะว่าเราก็ขายของในหมู่บ้าน นะครับผมเพราะว่าเป็นงานด้วยนะครับผม
เบียร์อยู่ละเบียร์
เป็นงาน
มาจับจ้างเห็นไหม มาจับจ้างเห็นก็จะไปหาอยู่มานี่มา
เป็นงานด้วยนะครับแม่แม่เราเลย ไม่รู้ที่ว่าเขาจะลักตรงตอนไหนนะครับผม เพราะว่าผู้คนก็เยอะนะครับผม ตัวยูเป็นกับโซ่ก็สี่ตัวนะครับผม อืมตั้งแต่ เล็กตัวใหญ่กำลังเคยเจอนะครับแม่แม่ลักโซ่ช้างนะครับแม่แม่ ว่าเราเอามาก็สามเส้นนะครับแม่แม่สามเส้นแต่ว่าเราเอาไปผูกหมดนะครับเมื่อคืนเราปล่อยโซ่ยาวนะครับผมเพราะว่าเห็นหญ้าสวยๆนะครับผม ทุกวันนี้ต้องโอ้ระมัดระวังนะครับผม ดูครับไม่มีอะไรผูกนะครับวันนี้มีโซ่มี ปลอกคอเล็กๆนะครับผม ก็จะผูกน้องไว้ก่อนนะครับ ส่วน วันนี้ก็ น่าจะเดินทางไปเอาโซ่นะครับผม เอาไปทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ โซ่ช้างสงสัย เราต้องนอนเฝ้าอยู่ตลอดเวลานะครับ วันนี้เพราะว่าโซ่ไม่มีผูกเชือกแล้วนะครับผม สงสัยผมคิดว่าน่าจะเป็น คนเมาเหล้าหรอครับแม่ๆครับผม แล้วอีกเส้นหนึ่งอ่ะสงสัยไปเอาอยู่บนรถอีกนะครับ เพราะว่ามันอยู่ด้วยกันนะครับผม มีสองเส้นด้วยนะครับผม ลุ้นกันนะครับแม่ๆว่าวันนี้จะผูกอยู่ไหมครับผม ส่วนทีมงานก็ไปตามหาโซ่อยู่นะครับผม เพราะว่าต้องไปถาม คนในหมู่บ้านนะครับผม เพราะว่าวันนี้ตอนเช้านี้เราก็เข้าแค่สองหมู่บ้านนะครับผม หมู่บ้านหนึ่งก็มาด้วยนะครับผม แต่บ้านสุดท้ายนี่ที่เราลง น่าเสียดายนะครับ ใช้มาตั้งแต่เล็กจนใหญ่นะ เดี๋ยวคนนี้ก็จะไปสืบๆดูในลานของเก่านะครับแม่ๆเพราะว่า โซ่เส้นนั้นมันยาวด้วยนะครับ ยาวแล้วก็ใหญ่ พอเรามาก็สามเส้นนะครับแม่ๆก็ต่อยาวเลยเมื่อคืนนะครับ นี่ฝากเป็นกำลังใจนะครับแม่ๆ ฝากเป็นกำลังใจทางช่องสีดอโพเงินของเราด้วยนะครับผม ท้ายคลิปนี้นะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกดติดตามทางช่องสีดอโพเงินของเราด้วยนะครับผม ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับผมคนนี้กับน้องโพเงินก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ